สวัสดีครับ มาลอง J B L นะครับ เป็นรุ่น R M A สามสามศูนย์ นะครับ เป็น Digital Echo Karaoke Amplifier นะครับผม อ่า ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะครับ ไลน์ Facebook นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านเปิด เก้าโมงครึ่งปิด ห้าโมง ร้านหยุดทุกวันศุกร์ครับ ลำโพงที่ใช้เราเป็น เอ็น เอช ที ครับ โมเดล หนึ่งจุดสาม คู่นี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเอ่อลดเสียงนะฮะ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นเอ่อปรับลูกเล่นนะครับของเขานะฮะ คาราโอเกะ เสียงสูงเสียงต่ำนะฮะ เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ เสียงสูงเสียงต่ำ ถ้าเอามาตรฐานก็กดตรงนี้ฮะ ต้นฉบับนะฮะ ต้นฉบับ อันนี้ก็จะเป็นไมค์ music volume นะฮะ เราเสียบไมค์เราเร่ง volume ได้เลยนะฮะ ส่วนตรงนี้ปรับได้นะครับ Music Tone Treble Bass อ่ะเดี๋ยวมาดูกันใช้อ่าอันเล็กไขควงนะฮะ ปรับได้นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะฮะ อันนี้เสียงแหลมนะฮะ Treble นะฮะ เนี่ยนะฮะ เอามากเอาน้อยปรับได้เลย อันนี้ก็เบสฮะ เนี่ยฮะ เบสจะหายไปนะฮะ อ่า อันนี้ balance ซ้ายขวานะครับ balance ซ้ายขวา เนี่ยฮะ อ่า เนี่ยนะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ
Point you back in time, wide awake,
นี่นะครับ ด้านหลัง
curse the moon.
สวยมากนะฮะ ไม่มีตำหนินะฮะ
I know that no,
ไฟสวย สเกลสวยนะฮะ
our two hearts
เนี่ยนะครับ
healing, hurry here, hurry
โอเคครับผม สวยมากครับ เสียงดีมากครับ
show you how.